คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าเด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้น้ำเชียก็ได้รับ โทรจาก ปู ปูที่เพิ่น ไปขอเลขอยู่ต้นตะเคียนแม่ค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชียเคยลง พระธุดงค์ แหล่งใหม่นั่นแม่ค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชียผาดหัวขอนะคะ ปูเพิ่นกะหายไปหลายงวดเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่าโทรศัพท์เพิ่นเปลี่ยนเบอร์แล้วก็ โทรศัพท์ มันกินเงินปูแม่ค่ะท่านผู้ชม <laughs> ปูเพิ่นบอกให้ฟังเนาะน้ำเชี่ยก็บอกให้พี่น้องฟังค่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยเปลี่ยนน้ำเชี่ยก็ติดต่อบ่ได้บัดปูเพิ่นเลยโทรมาหาเด้อค่ะเลขเพิ่นก็เข้าดีอยู่เด้ค่ะตอนที่ว่าอั่น ไปขอเลข อยู่ในป่าน่ะแม่ค่ะท่านผู้ชมรถสตาร์ทบ่ติดก็ออกป้ายทะเบียนรถปู่เลยเนาะค่ะพี่น้องสิจำได้บ่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะมื้อนี้ปู่ก็ ว่าได้ตัวดีแล้วโทรมาบอกน้ำเชียค่ะน้ำเชียก็เลยเอามาลงให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง พิจารณาไปพร้อมๆกันปู่ว่าเลขบ่หลายค่ะ เห็นว่าเลขมีสองคู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของปูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังปูกันเลยเด้อค่ะ ปูกราบนมัสการค่ะ
โอ้ อ่าเจริญพร
ค่ะบ่ได้ยินเสียงโดนแล้วเนาะค่ะปูเนาะ
เออ
แต่แต่บ่ได้ปล่อยเลขมานี่เลขเข้าดีบ่ค่ะปู
พลาดแตงวดเดียวแล้วเพราะว่าไปขอพลาดแตงวดนั่นแหละ
อืม ก็เบอร์ปูเปลี่ยนไปใหม่เนาะปูอั่นก็เลยติดต่อบ่ได้ค่ะ
เออ มันบ่ไหวมันกินเงิน
มันกินเงินนะคะท่านผู้ชม
อันนี้เพราะว่าไปแล้วแต่มันกินเงินแล้วแล้ว เลยไปยกเลิกมัน
ค่ะ
มันติดต่อบ่ได้มันปรับอีกพันหนึ่งเอาเอาเสียเอาเสียเสียไปเนาะเงินเทวดาให้ให้มาดอกว่า
ค่ะ
เออเขาปรับอีกพันหนึ่งยกเลิกได้มันมันบอกเป็นเดือน
ค่ะ
อันนี้เลยใส่เป็นปีแล้วยังโดดเข้าตัวอีกเนี่ยเนี่ยมันใส่ได้สองเดือนนึงแม้นอกนั้นมันแต่ เน็ตโมแลนอีกเลย
ค่ะ
โอ้ยพันพันแปดเสียเงินสดไปเอา
อื ม
โอนอีกแล้ววะ มันจะไปใส่ยี่เป็นเดือนบ่ยังวะวัน
ค่ะใส่เป็นเดือนปู
เอาแล้วว่าเรื่องแรกว่าเขาเลขรอด
ค่ะ เลขเข้าค่ะปู่งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าค่ะ
เออ เออนั่นแหละวันที่หนึ่งนี่แหละมีทุน
ค่ะ
เออหลวงพ่อได้ไอ้นั่นเด้อสี่ห้าศูนย์
ปู่ได้สี่ห้าศูนย์ค่ะ
เออแต่ว่าเลขไอ้เลขฝันนั่นเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยฝันได้สองศูนย์
ฝันได้สองศูนย์ตัวเดียวข้างยาง
เออ เออแต่ว่าเลขฝันมันแต่ไม่ค่อยเข้าดอกถึงมามันจะได้แต่แม่ตะเคียนคนนี้แหละให้โชคให้ลาภจะได้มาเป็นกอบเป็นกรรมมาเลย
ค่ะ อันสองศูนย์นี่เลขฝันเนาะปู่เนาะ
แมนเรียกว่าส่งลอตเตอรี่ไปไปให้เบิ่งแล้วมันส่งบ่ได้เนาะ
ค่ะ อืม
ลอตเตอรี่ก็คือสี่ห้าศูนย์ได้
สี่ห้าศูนย์นี่เป็นเลขไปขอแม่ตะเคียนมันบ่ค่ะปู่
แมนแมนขอแม่ตะเคียนเพิ่นแหละ
อืม
ไม่ยังว่าที่ใดงวดงวดปยาเนี่ยหาหนึ่งสองมันน่าจะออกมันน่าจะออก <laughs> ดอกหนึ่งหนึ่งห้าห้าเนาะศูนย์หนึ่งสองโอ้ยอันตัวสั้นถึงสามตัว
<laughs> โอ้
ถือพระเจ้าถือกระไรอยู่ตัวทั้งกรุงเทพ
สี่ห้าศูนย์
ถึงมาที่บอกทั้งกรุงเทพที่ท่านพระเจ้าแต่ไม่ค่อยได้ได้ได้ใส่ใจแต่เรื่องว่าอยากไปยุ่งพระเจ้า
ค่ะ
พอทั้งอื่นสบายใจเลยเพราะมัน
อื
หายไปดีสบายนะนะมันอะไรแต่มันอยู่ใกล้มันจะเสียนะ
ม
<laughs> มันบ่ได้คุ้มดอก
ค่ะปู่
เออเรื่องเลขเรื่องเบอร์มันไม่ค่อยดีกันได้เรื่องตาเสียหาย
สี่ห้าศูนย์
คือว่าปล่อยไปทางอื่นแหละสบายใจนะให้พระเจ้า
อันซื้อลอตเตอรี่นี่ไปเน้นตัวไหนคะค่ะปู่
สี่ห้าศูนย์ตัวเดียวแล้วบ่ต้องกลับเลขเนี่ยเป๊ะตะเป๊ะเลยแหละคือว่างวดวิทยาสิบสองหนึ่งสอง
โอ้ ได้จักใบแล้วค่ะสี่ห้าศูนย์ค่ะ
ครับหมอบอลแล้วมันมีโบจักกี่ใบเนาะ
โอ้เหมาหมดแต่ว่ามันแห่งได้น้อย
ไป มันบ่มีว่าถามสองสามเจ้าแต่บ่
ค่ะ
ส่วนมากเขาเจ้าจะเข้ามาหลายเจ้าเด้เมื่อนี้งวดนี้ก็มามาเจ้าเดียวนึง
ค่ะ
มันประมาณห้าแปดใบบ่
โอ้ได้แปดใบสี่ห้าศูนย์
หาซื้อ หาซื้ออีกอยู่เห็นบ่ซื้อซื้องวดส่วนเกียนนั้นได้ตั้งสิบกว่าใบบ่เนี่ย
โอ้ศูนย์เจ็ดนะปูตอนนั้น
เมื่อเนื้อเนาะศูนย์เจ็ดสามศูนย์เนาะเก้าเจ็ด
ค่ะ อืม
โอ้สิบแปดอะมันไปออกข้างบนเนาะ
ค่ะปู
เออเอาสิบแปดละเก้าหนึ่งแปดเนาะ
ค่ะ
มันไปออกหกหนึ่งแปดหกเก้าเก้าตัวเดียวกันนะงวดว่าหันก็จะเต็มเต็มละพลาดต้องงวดเดียวแล้ว
โอ้
พลาดงวดนั่นแหละที่ให้ไปงวดนั้น
ค่ะ อัน
นั่นแหละพลาดงวดเดียวนั่นแหละ
เบอร์โทรกะ อันน้ำเชี่ยกะเมมไว้ได้สามสี่เบอร์แล้วที่ปู
เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆครับเพราะว่าอันนี้แต่มันบดีแต่ที่ได้เป็นเมาอีกแบบนึงอีกแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเมารายเดือนที่เมารายเดือนแบบเติมเอาดีกว่าสบายใจดี
ค่ะเปลี่ยนเรื่อย ค่ะ เอารายเดือนค่ะปูน้ำเชี่ยก็ใส่รายเดือน
เออ เดือนละสามร้อยเนี่ยเขาเติมเข้าไปเลย
แม่นแม่นค่ะปู่เดือนละสามร้อยกว่าบาท
เออถ้าไปหมอเป็นปีก็ยิงยิงโยเพราะเข้าเป็นปีแล้วมันมันตัดไปเลยแม่มันตัดแล้วมันหักเงินเอาอีกเอาอีกปรับอีกเอาเอามันจะทั้งทีมันจะบ่แม่นแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ยกเลิกยกเลิกมันปรับอีกได้น่ะปรับอีกพันนะ
<laughs> เอารายเดือนค่ะปู่
เออนั่นแหละจะมีแค่นั้นแหละเลข
ค่ะ
คืนเนี่ยฝันดี วันจะฝันดี
ฝันว่าจั่งใดค่ะปู่
ฝันว่าเขาแรกเขาฝันว่าเห็นในห้องหันเปิดเข้าไปมันมีสองห้องห้องหนึ่งมีแต่แบงค์พันเต็มห้อง
ค่ะ โอ้
ห้องหนึ่งจะมีแต่ทองเต็มห้องเรียกเอาว่าสั่นสิเอาที่ห้องไหนว่าสั่นหลวงพ่อจะเลยบอกว่าโอ๊ยบอกแล้วของเกียกระดาษมันเงินมันเกียกระดาษเนาะ
ของเกียกระดาษ
มันเป็นของแท้ ก็เลยเอาเอาห้องทองที่แล้ววะ
<laughs> ค่ะ
จะได้โตก้อนแน่โยนเรียกทองเนาะ เงินแต่คือเกียกระดาษเนาะไฟใหม่จะแล้วจะแล้วแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ว่าท้องที่แล้วว่าสั่นมันค่อยอีหยังก็เห็นยังไฟใหม่จะบ่ได้วะ
แม่นอยู่ปู่
เรียก ทองตอนนี้ฝันอีตอมือสองเนาะหลังจากซื้อลอตเตอรี่มาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่หักตัวเนี่ย ตอนนี้ฝันว่าเขาจัดโต๊ะเลี้ยง กินเลี้ยงกันโอ้เต็ม หลวงพ่อกินเมื่อสั่นมันมีหลายอย่างเต็มโต๊ะโอ้แต่เอาจนอิ่ม เนี่ยมาตื่นมาห่วยแต่คือมันอิ่มนี่แหม่คือเขากินอีหลีนี่ห่วยวะ เดี๋ยวเรื่องนี้หรอก
อื
คิดว่าห่วยคิดได้เรื่องอยู่วะ
ม
เมื่อคืนนี่แหละฝันนี่แหละฝันว่านี่แหละฝันเห็นเลขนี่แหละ
แต่ว่าปู่
เขาจับสลากกันเขา
อัน แต่ว่าปู่ตามแต่ที่นำเชียร์ตามปู่มาคันปู่ฝันว่าได้ของได้กินนี่เลขปู่เข้าเลยเดะค่ะปู่
เออมัน เห็นว่าเขาเป๊ะๆเลยเห็นบ่ถึงวันนี้ก็ให้ให้ล่างศูนย์เจ็ดให้ล่างศูนย์เจ็ดให้ล่างสามศูนย์เห็นบ่ที่ออก
แม่นนำเชียร์เห็นอยู่ค่ะ ค่ะ
สามศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดมันออกบนแปด
ค่ะ
เออว่าหนึ่งสองว่ายาเนี่ยเสียดายยังวะ
อืม เอาปู่บัดนี้
วันนี้ผมแค่นั้นแหละ
ค่ะ อันนั้น
แต่ว่าเลขฝันเด้อมันสองศูนย์
ค่ะ
แม่นอยู่เด้ว่ายามันออกศูนย์มันอาจจะดึงสองลงมาข้างล่างก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะเป็นแต่ว่าเลขนี่แม่ตะเคียนนี่คิดว่า เป็นจะเป็นมันจะหมดเที่ยงนะมันจะออกบนจะออกล่างอยู่นั่นเนาะ
ค่ะ กันบนล่างเนาะปู่เนาะเลขฝัน เลขขอพร้อม
แต่ว่าเลขพันคือสองศูนย์แต่เลขแม่ตะเคียนคือห้าสี่ห้าศูนย์ตัวเดียวนั่นเลขแม่ตะเคียนบ่ต้องกลับซ้ำนะ
หมูบ่ต้องกลับ
สองที่แหละ อืม
อืม
ของแท้คืองวดศูนย์สามจะออกศูนย์สามเลยออกสามศูนย์สามศูนย์เลย
ค่ะ
เออเก้าเจ็ดจะออกเก้าเจ็ดเลยบ่ต้องกลับ
หางเดียวเลย
ตั้งสังเกตเพราะว่าถ้ามี มันมีน้ำหนักผิดกันเนี่ยมันบ่คือเลขฝันเลขฝันคือฝันนั่นแหละมันหนึ่งแต่ฝันเพียงหนึ่งเนาะ แต่ว่าเลขเขาเห็นมาแล้วถ้าถ้าถ้าทำมันที่เขาเนาะฝันว่าเขาสิให้ทานนะกันทั้งสี่หรือว่าได้กินชนะ
ค่ะ
แม่ เออหรือวันฝันว่าได้ให้ทองคำ เอาทองคำมาให้สินะนี่แหละ แต่ซื้อว่ายาเนี่ยจะว่าเขาเอาทองคำเรียกเรียกเรียกเอาเดี๋ยวเอาเงินเลยเออเดี๋ยวเอาทองมาเลย
ค่ะ ค่ะปู่
เหมือนพ่อเอาทองที่แล้วมันหลายกว่าเงินเนาะว่ะ แต่ไฟใหม่มันจะบ่ละลายเนาะ คือเงินใหม่กินแล้วไปแล้วไป
<laughs> ไฟไหม้ก็บ่นั่นเนาะปูนเป็นเหล็ก
นั่นแหละ เออ ฝันดีฝันสามคืนนี่โอ้ฝันว่าเด็กเขามาเลี้ยงอีก
<laughs> ค่ะ
ผมก็มั่นใจ มั่นใจไหวว่าไม่นั่นมั่นใจห้าศูนย์เนี่ยว่าไม่ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวเด้
โอ้ มั่นใจห้าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ ว่าคุ้มเอาอยู่
อืมเอาปู่น้ำเชี่ยก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อค่ะปู่
แค่แค่นั่นแหละค่าเป็นวันหมดที่ต้อมมาไว้เจ้า เจ้าที่มาจะได้เนื้อแหละเอาแค่นี้ละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นก็ไปขอแม่ตะเคียนมาเนาะค่ะอ่า ได้มาสี่ห้าศูนย์ค่ะ เพิ่นมั่นใจห้าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม เลขฝันเพิ่นได้มาสองศูนย์แล้วค่ะ ตามที่น้ำเชี่ยเคยตามปู่มานี่ คันเพิ่นฝันว่าได้กินอิ่มกินเต็มนี่ เลขปู่ อ่าเข้าเดิค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเลขหางเดียวค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้แนวโน้มไปที่เลขแม่ตะเคียนเด้อค่ะ เม็ดเดียวสามตัวสี่ห้าศูนย์ค่ะ เลขฝันสองศูนย์เพิ่นก็ว่ามันบ่ บ่ค่อยมั่นใจปานใดดอกเพิ่นว่าจังซี่ค่ะ อ่า เลขปู่ก็ สักลงล่างเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมทั้งเลขอ่าแม่ตะเคียนทั้งเลขฝันค่ะ บนล่างไปเลยค่ะบ่แม่นคำนวณเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้น้ำเชียก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามน้ำเชียกับเก่ามาเชียในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าถูกหวยรวยเงินเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆ งวดนี้สามตัวสองตัว ให้ถูกทุกท่านเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ